มีความตอนเด็กแต่มันมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเอ๊ะ ทำไม มนุษย์ที่มันเก่ง ดูเริ่มต้นดูก็ไม่มีอะไรเกิดมาก็มีแต่ตัว นุ่ง ขนสัตว์หนังสัตว์ใช่ไหมครับเอ๊ะแต่ทำไมสามารถจะสร้างอะไรต่ออะไรขึ้นมาได้สร้างบินเครื่องบินบินได้ยังไงตอนเด็กมองเครื่องบินก็บินได้ยังไงเอ๊ะเรือดำน้ำนั้นมันดำน้ำได้ยังไง พอถึงปริญญาโทปั๊บเนี่ย ไปเรียนต่อที่ AIT ได้ทุนที่ AIT เรียนในด้านพลังงาน พลังงานก็จะไปเกี่ยวกับเรื่อง thermodynamics fluid mechanics และก็ heat transfer นะก็เรียนนะ พอถึงปริญญาเอกนี่ก็กลับมาวิศวกรเครื่องกลอีกทีหนึ่ง นะก็อยู่ในกลุ่มที่ชอบวิชาที่ชอบอยู่ จริงๆแล้วหลักๆของผมคือ heat transfer แล้วก็ heat transfer แล้วก็ fluid mechanics จะเป็นอย่างนี้ถึงทุกทำงานวิจัยทุกวันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วผมจบปริญญาเอก2ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยผมจบที่ภาควิชาวิศวกรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เป็นคนแรกของวิศวกรจุฬานะครับ เสร็จแล้ว พอทำงานไปสักพักนะผมก็ได้ทุนของรัฐบาลเยอรมันสถานทูตเยอรมันนะไปทำปริญญาเอกที่ประเทศเยอรมันวิศวกรกลเหมือนกันนะครับแต่คนละ field ของ research กันวิจัยกันฮะ ก็อยู่เกือบ5 ปีครับที่เยอรมันครับผลปรากฏว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง เราใช้เครื่องปรับอากาศทำความเย็นเยอะ และ สารน้ำเย็นที่ไหลอยู่ในระบบท่อนะมันก็เกิดปรากฏการณ์ two phase flow นะก็หลังจากนั้นมาก็พยายามเอาวิชาพื้นฐานความรู้ที่เราเรียนมาที่เราทำมาตอนทำปริญญาเอกที่เยอรมันนะมา apply ใช้กับการไหลสองลักษณะ ของสารความเย็น ในระบบท่อในเครื่องปรับอากาศในเครื่องทำความเย็นต่างๆนะครับก็พยายามทำความสามารถในการถ่ายเทความร้อนให้มันดีขึ้น ปรับปรุงระบบอากาศให้มันดีขึ้น นั่นคือตั้งแต่10กว่าปีที่ผ่านมาก็ทำแต่เรื่องพวกนี้สรุปก็คือพยายามศึกษา ปรากฏการณ์การไหลของสารความเย็น นะฮะการไหลของสารความเย็นเพื่อจะเพิ่มความสามารถในการถ่ายเทความร้อนหรือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของมัน ซึ่งถ้าทำได้ปั๊บ ประสิทธิภาพจะดีขึ้นก็ใช้ไฟน้อย ใช้กำลังไฟน้อย ในขณะเดียวกันก็สามารถจะทำความเย็นได้มากขึ้น นะครับนี่คือเป้าหมายหลักที่ทำมาช่วง10กว่าปีที่ผ่านมา เยาวชนทั่วๆไปก็คือ ก็อย่างที่บอกนะฮะคือไม่อยากจะคิดอะไรแค่ฉาบฉวยหน้าตาเสียงเพลง ดูทุกวันนี้แหละ ทุกวันนี้บางทีเห็นแล้วกลัวว่าอนาคตเราจะกลายไปเรื่อยๆอีกหน่อยเนี่ยเด็กจะมุ่งสู่บันเทิงเป็นส่วนใหญ่ ผมสนุกผมชอบมากเวลามีการแข่งขัน robotics แข่งขันรถยนต์ประหยัดน้ำมันอะไรผมชอบนะฮะผมชอบไปดูชอบอะไรผมดูแล้วผมภูมิใจเด็กพวกนี้นะในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งกำลังสนุกสนานเฮฮาบันเทิงแต่เด็กมีอีกกลุ่มหนึ่งพยายามจะใช้ความรู้ความสามารถตัวเองเรียนมาแก้ไขปัญหาทางด้านวิชาการ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เด็กกลุ่มพวกนี้กลุ่มที่ใช้วิชาความรู้มาสร้างสิ่งประดิษฐ์เราต้องเชิดชูเขา นะครับแล้วก็อยากจะให้จริงๆแล้วผู้ใหญ่สำคัญพ่อแม่ สำคัญนะครับเนี่ยก็อยากจะฝากเยาวชนไว้ว่าก็ต้อง อย่าไปตามกระแสสังคมมากนักซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่าเรื่องทุนวิจัยไม่มีปัญหามันอยู่ที่ว่าเราเกาะติดหรือเปล่าขยันขันแข็งจริงหรือเปล่า นะครับผมอยากจะให้เราเนี่ยอยากให้สังคมไทยเนี่ยเห็นความสำคัญของนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยมากขึ้นเหมือนกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาเชิดชู เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยเป็นนักวิชาการเขาเชิดชูมากแล้วเขาเห็นว่าเป็นคุณค่ามีความสำคัญ นะครับก็อยากจะเห็นประเทศไทยเป็นอย่างนั้น